สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับแอดพงษ์พารวยคือเก่าครับ มื้อนี้แอดมีแนวทางความฝัน ของยายแป้ง ยายแป้งเนี่ยเราก็ฝันแม่นอยู่ท่านผู้ชม มื้อนั้นเรา มาบอกแอดว่าเราฝันฝันดีว่าซั่น แอดก็ ว่าสิลงให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม ไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าเราฝันเราก็แม่นอยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ก่อนเราก็แม่นอยู่ โดนๆเราจึงจะฝันเที่ยหนึ่ง ฝัน เป็นตะคริวเราก็จัง มาบอก เดี๋ยวแอดจะลงให้เราจะเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เราเขียน ใส่อันนี้กันกระดาษให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ฝัน ยาย แป้ง หนึ่ง ทับ สอง ทับ หกแปด แล้วก็เล่าความฝันให้แอดฟังว่า เราได้ ไปไสล่ะขี่รถ คันที่ เราเคยไปเนี่ยนะท่านผู้ชมขี่ไปไส ไปไกลๆพู้นล่ะเลาว่า บัดรถเราน่ะไปจอด จอดรถเสียหรือรถหยังนี่ล่ะ เราไปนั่งท้ายรถน่ะนะ นั่งท้ายรถกระบะคันที่เราเคยไปพี่น้องเลาหั้นล่ะ ที่เลาเหมาไปประจำอยู่นะเหมาไปนั่นไปนี่คันนี้ ไปนั่งท้าย นั่งไปนั่งมาพั้นตก ตกท้ายรถกระบะว่าซั้น กลิ้ง ละม่อมม่อมไปว่าซั้น นั่งท้ายกระบะตกรถกระบะคันที่เลาพี่น้องเลาหั้นล่ะคันที่เลาเคยไปท่านผู้ชม พอตกจากรถเลาก็สะดุ้งตื่นเลาว่า ยามมื้อเช้าเลาก็ ขี่จักรยานไปเบิ่งว่ามัน กอ ทออิหยังรถอิหยัง รถกระบะ ที่เลาเคย นั่งไปนำนั่นล่ะ เลาไปถาม กอ ทอ รถคันนั้น กอ ทอรถคันนั้น ทะเบียนรถ ทะเบียน ทะเบียนรถคัน เจ็ด ห้า เจ็ดห้าสามท่านผู้ชม ผู้ใดมักนำเลาก็จัดนี่เด้อท่านผู้ชม เลาว่าเลาก็ ถ้าฝัน ฝันซุเที่ยมันก็คิ้วอยู่แล้วว่า ก็ตัดเล่นนำเด้อท่านผู้ชม ตัดได้ก็ห้าสาม ห้าสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้า แต่ว่าเน้นตัวนี้ล่ะ แต่ว่าเน้น เน้นห้าสาม เตรียมมันมาของเราท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์หกแปด ผู้ใดมาก็จัดนำเลาเด้อขัดก็ผ่านเด้อท่านผู้ชม เลขมีที่มาเพิ่นก็โทรมาหาแอดอยู่ เดี๋ยวมื้อใดล่ะเพิ่นสิโทรมาอยู่เลขมีที่มา ใกล้ๆมื้อแล้วว่าซั่น งวดที่แล้วบ่ได้โทรมา เลขก็เข้าอยู่ งวดนี้เพิ่นสิโทรมาเพิ่นสิว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้ท่านผู้ชม พิจารณากันให้ท่านผู้ชมพิจารณา ช่วงนี้แอดก็เฮ็ดเรือนท่านผู้ชมเฮ็ดบ้าน อยู่ยังบ่แล้วอยู่ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับมัน อัดคลิปอัดหยังมันก็ยากนะนี่ก็มาอัดบ้าน อยู่บ้านนา เสียงก็เมือๆไปเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเป็นหวัด ที่ไข้แน่ล่ะมื้อ เป็นหวัดมานี่ สามสี่มื้อแล้ว ขออภัยท่านผู้ชมก็สิเสียงเมือๆแหน่ แล้วก็อย่าลืมเลขยายจวงเด้อท่านผู้ชม อืม เราให้มาก็ถือมาสามสี่งวดแล้วล่ะ งวดนี้เราให้ สามศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์ตัดอยู่บ่ท่านผู้ชมเนาะ บ่ตัดดอกเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะมันสิหลายตัว อันนี้เลขยายแป้ง เลขอบต.พวกเอ่อ แอดก็ไปถามเนาะเลาว่าเลาฝันแล้วแต่ว่า ฝันเกี่ยวกับคนตาย คนผู้นั้นก็อยู่บ้านนี่ล่ะ ว่าเลาตาย เลาไปถามอายุอยู่ เดี๋ยวแอดสิไปตามให้เลข พ่ออบต.แม่นคักท่านผู้ชม ก็ลดแต้ม งวดก่อนเราว่าฝันว่ามันเขามาฮ้องบอกแปดเก้ามันก็ออกเจ็ดเก้า เออลดแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่ง เราว่าเด้อเสียดายเด้อซื้อแต่แปดเก้าได้ลอตเตอรี่สิบกว่าใบแล้วว่างวดก่อน โอ้ยไปออกเจ็ดเก้าบนว่าซั่น เดี๋ยวแอดก็สิไปตามให้ดอกเลขพ่ออบต. แล้วเขาอยู่บ่บ่ไกลกันดอก ใกล้ๆมือกันแอดสิไปตามอีก ให้เรา ฝันคักๆกันงวดนี้ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม เอาไว้พิจารณาเนี่ยมักนำเลาก็จัด เจ็ดห้าสาม แอดว่าสามก็สิยังอยู่อีกบ่จักงวดนี้ คันได้มามาซ้อนๆกัน เลขยายแป้งเลขฝันยายแป้ง คลิปนี้แอดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แอดนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานหาคลิปดีๆมาลงให้ท่านผู้ชม คลิปนี้แอดก็บ่มีหยังดอก คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆปังๆเด้องวดนี้ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ